สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน งานเข้าชาวเน็ตบุกไอจีโตโน่ ภาคินหลังอดีตคนรักแตงโม นิดาพลัดตกเรือ เรียกได้ว่าเป็นข่าวใหญ่ที่สร้างความตกอกตกใจในโลกโซเชียล เมื่อนักแสดงสาวชื่อดังอย่างแตงโม นิดาพัชรวีรพงษ์ได้เกิดเหตุพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทตกลงกลางแม่น้ำเจ้าพระยาใกล้บริเวณสะพานพระราม 7หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่จึงได้นำกำลังเข้าตรวจสอบบริเวณจุดดังกล่าว ซึ่งครั้งนี้ได้มีนักประดาน้ำ4ทีมรวม30ชีวิตช่วยเร่งค้นหาแต่ยังไร้วี่แวว ในขณะที่อินสตาแกรมของแตงโม นิดาพัชรวีรพงษ์เราคนในวงการบันเทิงก็เข้ามาร่วมคอมเมนต์ภาวนาให้ปลอดภัยอย่างมากมาย และในเวลาต่อมานักแสดงดังอย่างบีมสรัญยูประชากฤษนั้นก็ไม่อยู่เฉยช่วยลงเรือออกช่วยตามหาแตงโม นิดา อีกทั้งเปิ้ลนาคอนนั้นก็ได้ขับเจ็ตสกีตามหาแตงโม นิดา โดยเดินทางมายังจุดเกิดเหตุพร้อมกับภรรยาจูนกฤษมา ซึ่งงานนี้เปิ้ลนาคอนก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าบ้านไหนริมน้ำใครช่วยเหลือโมได้ปลอดภัยแล้วแจ้งกลับมาได้เลยนะครับ ทุกคนกำลังช่วยกันค้นหาเต็มที่อยู่ และต้องบอกว่าล่าสุดงานเข้าเต็มเต็มเมื่อชาวเน็ตดราม่าบุกโพสต์ล่าสุดโตโน่ ภาคินหลังอดีตคนรักแตงโม นิดาพลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา โดยงานนี้ก็ได้มีเหล่าชาวเน็ตกลุ่มหนึ่งเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าแตงโมตกเรือแม่น้ำเจ้าพระยายังหาไม่เจอ มีคนตกน้ำครับไม่พูดอะไรหน่อยเหรอครับแตงโมตกเรือแม่น้ำเจ้าพระยายังหาไม่เจอเป็นต้น ขณะที่ชาวเน็ตอีกฝ่ายก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าพวกที่มาเม้นให้พี่โตโน่ไปช่วยพี่แตงโมคือพวกแกเป็นอะไรกันอะถึงจะว่ายน้ำเก่งแค่ไหนแต่นั่นแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะ แล้วอีกอย่างแกมีสิทธิ์อะไรมาสั่งให้เขาทำตามใจแกอะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่เหอะให้เกียรติพี่เขาด้วยอย่ามาทำตัวไร้มารยาทในพื้นที่ส่วนตัวของพี่เขาเลย อีกท่านบอกว่าใครๆก็ห่วงคุณโมนะคะ ขอให้เจอไวๆแต่การที่มาเม้นในไอจีโตโน่แบบทำไมไม่โพสต์ถึงเลยหรือทำไมไม่ไปช่วย คือสติค่ะสติมารยาทนิดนึงเขาเลิกกันไปนานมากแล้ว หรือถ้ายังมีความห่วงใยแบบเพื่อนหรืออะไรยังไง อันนี้ก็คือเรื่องส่วนตัวค่ะท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ